นอกจากเรื่องของ selection statement นะครับ แล้วก็ loop control statement แล้วเนี่ย ในภาษา programming เกือบทุกภาษานะครับ เท่าที่ผมเจอเนี่ยพูดได้ว่าทุกภาษาก็ได้นะครับ ก็จะมี keyword ที่ใช้ในการควบคุมนะครับ การทำงานของโปรแกรมอยู่อีก สอง ตัวนะครับที่สำคัญ คำแรกนะครับก็คือคำว่า break นะครับ break เนี่ยจะต้องใช้ภายใน loop block นะครับหรือใน switch case เท่านั้น นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างของ switch case นะครับว่าในแต่ละเคสเนี่ยก็จะต้องมี keyword คำว่า break อยู่ นะครับคำว่า break เนี่ย ใช้ เพื่อหยุดนะครับการทำงานใน loop หรือใน switch case แล้วก็ข้ามโค้ดที่เหลือทั้งหมดไปเลยนะครับ แล้วหลุดออกจากบล็อกไปเลย นั่นก็คือ break นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ สมมุติในประโยค while ชุดนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้ค่า i เท่ากับศูนย์นะครับ ตัวแปร i มีค่าเป็นศูนย์ condition ก็คือตราบเท่าที่ i ยังน้อยกว่า สิบ นะครับ ก็ให้พิมพ์ค่า i ออกมานะครับ แล้วก็เสริมด้วยนะครับ ถ้า i เนี่ยเท่ากับห้า นะครับให้ break นะครับ ถัดมาก็คือเพิ่มค่า i ทีละหนึ่งนะครับ ทีนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไง นะครับ ผลลัพธ์ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ รอบที่ หนึ่ง เป็นศูนย์ถูกไหมครับศูนย์ก็พิมพ์นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ทำงานนะครับ เพราะว่า i ไม่เท่ากับ ห้า ก็ยังไม่ทำงานนะครับ i เพิ่มขึ้น หนึ่ง ก็วนไปเรื่อยนะครับจะถึงรอบที่ i เท่ากับ ห้าปุ๊บ พอพิมพ์ประโยค i เท่ากับ ห้า ออกมาถูกไหมครับ แล้วมาเจอว่าถ้า i มีค่าเป็น ห้า break นะครับ พอเจอคำว่า break ปุ๊บ โปรแกรมก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้น loop ก็จะจบอยู่แค่นี้ นะครับ แทนที่จะจบอยู่ที่ เก้า นะครับ ถ้าเราตัดประโยค if break ตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะทำงานตั้งแต่ตัวพิมพ์ i เข้าไปแบบศูนย์ถึง เก้า ถูกไหมครับ ทีนี้พอใส่ break เข้าไปเนี่ย ก็เลยหยุดที่ i เท่ากับ ห้า นะครับ นี่ก็คือ break อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ใน for loop อันนี้เป็น for loop แบบอะไรครับ เป็น infinite loop ถูกไหมฮะ คือมันก็จะพิมพ์ ถ้าเราไม่มี break นะครับ ถ้าเราไม่มี break มาถ้าเราไม่มีคำว่า break เนี่ย มันก็จะพิมพ์ line หนึ่ง line สอง line สาม line สี่ ไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ วนไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบ นะครับ แต่พอเราใส่คำว่า break ลงไปตรงนี้ปั๊บ มันก็จะพิมพ์แค่ line หนึ่ง line สอง แล้วก็ข้ามทั้งหมดออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็คือ break ทีนี้อีก keyword หนึ่งนะครับ เราเรียกว่า continue นะครับ ความแตกต่างก็คือ continue เนี่ยจะต้องใช้ภายใน loop block เท่านั้น นะครับ จะไม่ปรากฏอยู่ใน switch case นะครับ และจะไม่ปรากฏอยู่ในบล็อกทั่วๆไปนะครับ จะต้องอยู่ใน loop block เท่านั้นนะครับ คือพวก for หรือ while หรือ do while อะไรทำนองนี้นะครับ เมื่อเจอคำว่า continue เนี่ย ระบบจะข้ามโค้ดทั้งหมดที่อยู่ถัดจาก continue ลงมานะครับ แล้ววนไปทำการตรวจสอบเงื่อนไขใหม่ในทันทีนะครับ อันนี้คือ continue ก็เหมือนกับว่าพอเราเจอ continue ปั๊บนะครับ เราไม่ทำงานส่วนที่เหลือแล้ว เรากระโดดกลับไปยังส่วนที่เป็นการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับของ loop นั้นในทันทีนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับเป็น infinite loop นะครับ ให้ระวังให้ดีถ้าจะลองนะครับ ประโยค while เหมือนเดิมนะครับ เหมือนตัวอย่างที่แล้ว แต่เราเปลี่ยนจากคำว่า break นะครับ เป็นคำว่า continue สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อค่า i นะครับเท่ากับ ห้า มันเจอคำว่า continue พอเจอว่า continue ปุ๊บ มันจะกระโดดประโยคนี้ทิ้งนะครับ ก็คือไม่ทำ i บวกบวก พอไม่ทำ i บวกบวกปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับ i มีค่าเท่ากับ ห้า ตลอดกาลนะครับ <laughs> นับจากนี้ไป ฉะนั้นมันก็จะวนลูปไม่รู้จักจบสิ้นนะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จะ ห้า ยาวไปนะครับ จนกว่าเราจะหาทางหยุดการทำงานของไอ้เว็บเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเรื่องของ continue นะครับ ซึ่งในการทำงานจริงของผมเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้ใช้ continue สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อันนี้น่าจะแล้วแต่เงื่อนไขนะครับของโจทย์ในการเขียนโปรแกรมที่เราได้รับมา แล้วก็อัลกอริทึมนะครับ หรือแนวทางในการเขียนเพื่อให้เป็นไปตามโจทย์นั้นมากกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดใช้แบบไหนนะครับ continue ก็จะมีประโยชน์ในแนวทางของของมันเองนะครับงั้นในส่วนของ control statement นะครับ ที่เราได้รู้กันมาก็คือจะมีเรื่องของ selection statement นะครับ if else แล้วก็ switch case for loop อ่าไม่ใช่ครับ ขออภัยก็คือเรื่องของ loop control statement ก็จะมี while do do while แล้วก็ for นะครับ เสร็จแล้วก็จบด้วยเรื่องของ break และ continue นะครับ ทั้งนี้ก็เป็นเรื่องของ control statement หลักๆนะครับ ในภาษา PHP ที่เราควรจะต้องได้รู้นะครับงั้นบทนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ